โอ้ยโอ้ยยิงยิงไม่ถูกคนอ่ะปืนหมดแล้ว
ปันนาคุนหมิง อี พี ที่หกนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่เช้าเราก็จะพาทุกท่านนะครับ มายังสถานีรถไฟฟ้า สิบสอง ปันนาเพื่อมุ่งหน้าไปคุนหมิงนะครับ นี่ผมก็มาดูห้องน้ำนะครับในสถานีรถไฟสะอาดนะครับ นี่ใครบอกว่าประเทศจีนไม่สะอาดสะอาดนะครับ แต่ก็ยังเป็นโถแบบนี้นะครับใน สถานีรถไฟนะครับ ขออภัยที่ใช้เท้าเหยียบนะครับการทดสอบ ห้องน้ำสะอาดนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะพาทุกท่านนั่งรถไฟนะครับ จากสถานีรถไฟ สิบสอง ปันนานะครับ มุ่งสู่สถานีคุนหมิงนะครับ อ้าวหลังจากนั้นเราก็จะลงสถานีรถไฟนะครับ ก็จะเตรียมมุ่งหน้าออกไปยังจุดจอดรอรถนะครับ หลังนั้นเราก็พาทุกท่านนะครับขึ้นรถนะครับ มาที่คุนหมิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้รถบัสแล้วก็พาไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับ หลังจากที่เดินทางตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณ สิบสองโมงนะครับ เที่ยงนะครับ ก็ ร้านอาหาร ที่อยู่บริเวณกลางเมืองนะที่คุนหมิงเลยนะครับสถานที่ก็สวยงามนะมีเครื่องเล่นให้น้องๆด้วยนะมีชากระป๋องด้วยนะครับ ก็เป็นร้านอาหารชื่อดังนะครับ ที่เราคัดสรรมาให้กับลูกค้าของ Sabaidee Travel นะครับ ก็เป็นอาหารสไตล์คุนหมิงเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีเป็นคล้ายๆระดับอาจารย์นะครับ คนโด่งดังหลายๆท่านนะครับ ก็จะมาแวะเวียนมาที่ร้านอาหารแห่งนี้เราก็ขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ นี่ก็จะพาทุกท่านนะครับมาเป็นคล้ายๆหม้อไฟนะครับ เพราะที่นี่อากาศตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบเก้า องศานะครับ ถือว่าเย็นสบายนะครับ ก็จะเป็นอาหารคุนหมิงนะครับ อาหารจีน มีทั้งหม้อไฟนะครับ มีเกี๊ยวนะครับ มีที่สำคัญนะครับ เป็ดครับผม ที่นี่จะมีเป็ดนะครับ ชื่อดังเลยนะครับ จำชื่อถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ หลีเหยียงนะครับ เป็ดหลีเหยียงนะครับ ก็เป็นชื่อเมืองนะครับ ถือว่าเป็นชื่อดังนะครับ อาหารที่นี่เลยครับ เป็ดนะครับ นี่เป็นเป็ดย่างนะครับ จิ้มกับซอสมาล่านะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็แน่นอนครับคารวะกันด้วยเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ ไปทุกที่หนีไม่พ้นนะครับหลังจากนั้นสำหรับทริปนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ก็ต้องการดูในเรื่องของการเกษตรนะครับ เราก็พากันไปที่เลยครับ สวนสตรอเบอรี่นะครับของเอ่อเขาเรียกว่าเกษตรกรนะครับของประเทศจีนที่คุนหมิงนะครับ เราพาไปเยี่ยมชมสวนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้กินสตรอเบอรี่นะครับ ที่นี่เป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับ ที่ปลูกกันแบบ ดูแลพิถีพิถันนะครับ สวยงามมีหลายสายพันธุ์มากนะครับ เราก็พาทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชม แล้วก็รับฟังนะครับเรื่องราวนะครับ การเพาะปลูกนะครับ จากเจ้าของนะครับ เจ้าของสวนซึ่งเป็นคนจีน ที่อยู่ที่นี่เลยนะครับ นะก็พาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ สวนสตรอเบอรี่นะครับนี่เจ้าของเขาก็ยืนต้อนรับแน่สตรอเบอรี่กำลังออกผลออกดอกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ฟังคำบรรยายวิธีการเพาะปลูกของที่นี่นะครับ
เพราะว่าพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะ ก็เลยเอ่อแต่ละอืมแต่ละสตรอเบอรี่แต่ละเม็ดนี่นะคะ ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้นี่นะคะก็จะใหญ่โตและก็แดงด้วยค่ะดูแล้วน่ารักดี
นี่ฟังก็เขาบรรยายไปมีหลายสายพันธุ์ดังนั้นเราก็จะรอนะครับเพื่อให้ทางเจ้าสวนเขาได้เก็บสตรอเบอรี่นะครับให้เราชมถือว่า อร่อยมากครับหวานมากและหลายสายพันธุ์มากจริงหลังจากนั้นนะครับก็จะพาทุกท่านไปนี่ครับเยี่ยมชมที่ตลาดขายต้นไม้ดอกไม้นะครับที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยใหญ่ๆอยู่ใน มณฑล ยูนานนะครับที่คุนหมิงที่นี่นะครับก็มีนี่ครับมีกล้วยไม้สวยๆนะครับมีต้นมงต้นไม้นะครับเป็นตลาดขายส่งนะครับต้นไม้ มากับเราลูกค้าต้องการไปที่ไหนนะครับบอกเราได้เราจัดทริปให้ทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นตลาดค้าส่งหลังจากนั้นก็จะพาทุกท่านนะครับนั่งรถเข้าไปสู่ตัวเมืองครับก็ดูความเจริญนะครับของ คุนหมิงที่นี่นะครับหลังจากนั้นจะมาที่นี่ครับ สวนน้ำตกนะครับซึ่งสร้างด้วย นะครับฝีมือมนุษย์นะครับเป็นน้ำตกที่สร้างด้วยฝีมือมนุษย์ซึ่งถือว่าใหญ่ในเอเชียนะครับตะวันออกเฉียงใต้แล้วกันถ้าผมจำไม่ผิดต้องขออภัยนี่มาเสร็จปุ๊บก็ถ่ายรูปนะครับแต่พอดีเรามากันเลทไปนิดนึงนะครับเขาปิดประตู
เปียกไหมก็จะมีละอองตรงนั้นหน่อยๆเนี่ย
โอเคครับพอดีวันนี้เราเข้ามาเรทนิดนึงนะครับก็อย่างที่เห็นครับตรงเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับแต่เลยเมื่อไม่ได้เข้าไปก็นะครับพาพี่ๆนะครับน้องๆนะครับมาเล่นที่สวนสาธารณะตรงนี้นะครับก็มีกิจกรรมให้เล่นเยอะมากเลยนะครับเป็นสวนสาธารณะอยู่ใจกลาง
ละออง
คุนหมิงนี่น้องๆก็สนุกสนานกันไปนะครับ
โอ้ยโอ้ยยิงยิงไม่ถูกคนอ่ะปืนหมดแล้วอ่าอ่า
มาได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้ยยิงตายแล้วยิงคนตายแล้ว
ลูกเล็กเด็กแดงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาชื่นชมบรรยากาศได้ที่นี่นะครับกับหลังจากนั้นนะครับนี่เราก็จะพาทุกท่านมารับประทานอาหารเย็น นะครับที่ถือว่าเป็นภัตตาคารแล้วกันนะครับอยู่ในคุนหมิงนะครับ ก็จะเป็นซุปเห็ดนะครับที่นี่ ไม่ใช่ผมขออภัย <laughs> วันนี้ยังไม่ได้กินซุปเห็ดนะครับก็เป็นอาหาร เย็นนะครับสไตล์คุนหมิงนะครับอาหารจีนนะครับก็พาลูกค้าทุกท่านนะครับ อิ่มหนำสำราญกันนะครับกับ มื้ออาหารเพราะวันนี้เดินทางก็ตั้งแต่เช้านะครับจนมาถึงเย็นก็มารับประทานอาหาร นะครับด้วยความอิ่มหนำสำราญนะครับพร้อมกับ น้ำเก๊กฮวย <laughs> นะครับอิ่มหนำสำราญกันไปนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับรับประทานได้เราคัดสรรร้านอาหารที่ถือว่าดีมากๆนะครับให้กับลูกค้าของเรานะครับ ดูบรรยากาศนะครับร้านอาหารนะครับเสิร์ฟกันแบบเตาร้อนนะครับเสิร์ฟกันแบบสดๆนะครับเพราะอากาศตอนนี้ถือว่าเย็นนะครับ อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า องศานะครับในทริปที่เราไปรอบนี้นะครับก็ถือว่าอากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับบางคนก็ มองพูดแล้วว่าเอ๊ะจะอาบน้ำดีหรือไม่อาบดีนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อาหารเป็นอาหารแบบเสิร์ฟร้อนนะครับ รับประทานกันด้วยความสนุกสนานนะครับแล้วก็อิ่มเอมกันไปนะครับ ทุกท่านก็รับประทานนะครับพร้อมกับเครื่องดื่มเย็นๆนี่ พอหลังจากรับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพาทุกท่านเข้าสู่ที่พักนะครับที่อยู่ใจกลางนะครับ เมืองนะครับคุนหมิงเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นโรงแรมที่พักนะครับ ก็ โอ อาร์ นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ มีน้ำอุ่นมีห้องน้ำนะครับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวหนาวแน่นอนนะแนะนำนะครับมาเที่ยวที่นี่ควรอาบน้ำอุ่นนะครับ เนาะไกด์ท้องถิ่นเขาบอกว่าแนะนำในการอาบน้ำอุ่นนะครับทุกๆก๊อกนะฮะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นผสมนะครับ นี่โรงแรมก็สวยหรูครับมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีนะครับ เตียงใหญ่มากนะครับเรานอนกันสองคนแต่ได้วันนี้ได้ห้องสามเตียงนะครับ อ่าแล้วทริปนี้นะครับก็ขอปิดไปตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเพื่อมันจะยาวต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับแต่เช้าเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหนในคุนหมิงจะพาไปอย่างนี้แน่นอนนะครับพาไปขึ้นนะครับประตูมังกรแล้วเจอกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ